ทักทายสวัสดีครับ ทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์วันหยุดยาวของใครหลาย ๆ คน วันนี้เราก็เหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรอีกแล้ว ก็เอาไอ้ที่มัน อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละง่าย ๆ เลย อาจจะพาชมบรรยากาศร้านไปก่อนแล้วกัน วันนี้ร้านก็เปิดตามปกตินะครับ เปิดรับลูกค้าตามปกติทุกวันเลยไม่มีวันหยุด วันนั้นที่ผมลงโพสต์ไปเกี่ยวกับ ลูกพี่ใหญ่นะครับ เครื่องบินใหญ่สักครู่ขออนุญาตแพนกล้องไปใส่ของเขาหน่อย นี่นะ นี่ ก็ บอกว่า รอให้พี่ใหญ่เขาเปิดตัวมานะครับ เราก็จะ น่าจะได้อานิสงส์ร้านเรานะครับ ร้านเราก็น่าจะได้อานิสงส์จาก พี่ใหญ่เขานะครับ แต่รออยู่นะครับ รออยู่ ช่วงนี้ก็ มีเงียบๆบ้างนะครับ หลายๆคน พูดกับใครหลายๆคน หลายๆคนเขาก็บอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดี นู่นนี่นั่นกันอะไรกัน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดียังไงก็แล้วแต่ทุกคน มันก็ต้องสู้กันไปแหละครับ ก็ต้องกินก็ต้องขี้กันเหมือนเดิม ก็ต้องทำมาหากินกันเหมือนเดิมครับ ถ้าเราอันนี้จะพูดเหมือนแบบว่าเป็นแนวให้กำลังใจหรือแบบว่าจะทับถมหรืออะไรก็ สุดแท้จะแล้วแต่จะคิดกันนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีมันเป็นแค่คำพูดปลอบใจตัวเองนะครับ หรือว่าเอาไว้แบบ กบเกลื่อนตัวเองหรือเปล่าว่าเอ้ยเรา ทำอะไรล้มเหลวอะ พอทำอะไรแล้วล้มเหลวแล้วก็ไปโทษว่า เศรษฐกิจมันไม่ดีมันเป็นเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีอะ เลยล้มเหลว ปิดบังความล้มเหลวความพ่ายแพ้ของตัวเองนะครับในการ ทำมาหากินนะครับ อันนี้ผมพูดในลักษณะที่แบบว่า เตือนใจ <laughs> เตือนใจหลายๆคนที่กำลังใช้ความคิดนี้อยู่นะครับ สำหรับตัวผมผมไม่ยอมแพ้นะครับ ผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ผมก็ทำอะไรผมก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คำว่าเรื่อยๆของผมเนี่ยคือทำไม่หยุดนะครับ แล้วทำไม่แข่งกับใคร แล้วก็ไม่ได้อวดว่า ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับก็คือเป็นพื้นฐานของ ทั่วไปนะครับในการทำมาหากิน นี่ อยู่ในร้านนะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้มีน้ำตก เอ้ยไม่ใช่น้ำตกพูดผิด <laughs> น้ำพุ ครับ บรรยากาศในร้านก็จะเน้นเป็นสีเขียวซะส่วนมากนะในสีเขียวก็เป็นพวกต้นไม้ เดี๋ยวพาไปเดินเดินไปดูโซนนี้หน่อย ชมบรรยากาศ ก็ มันจะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยเรื่องเพราะว่าหน้าร้านเนี่ยมันอยู่ติดกับถนนลาดยางอะเนาะ มันก็เลยทำให้แบบว่ามีเสียงรถ ดังรบกวนบ้างลูกค้านะครับ บรรยากาศโซนนี้ มีเครื่องเล่น ให้เด็กๆได้เล่นกัน โซนนี้ก็เอาไว้นั่ง ภายนอกอากาศโปร่งๆโล่งๆครับ ตกเย็นมาก็จะมี หนังฉายให้ดูหน่อยเสาร์อาทิตย์นะครับ ดอกจันดอกจันเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มี เพราะว่า ก็สังเกตพฤติกรรมลูกค้าแล้วนะ จะเป็นอย่างนั้นซะส่วนมาก จอหนังก็จะเป็นจอ4 เมตรนะใช้ด้วยเครื่องฉายเลเซอร์นะครับ ซื้อมาแสนกว่าๆ ไม่มีงานหนังครับไม่มีงานฉายหนังก็ เอามาใช้ประโยชน์ ตรงนี้บ้าง ตัวนี้ก็สำหรับเด็กๆเขาเล่นกันนะครับดึงดังดึงดังชอบชอบ เป็นพาเดินแบบเดินดูกว้างๆครับ รู้สึกเหมือนว่าจะมีลูกค้ามานะครับ เดี๋ยวสักครู่เนาะ จะถามลูกค้าก่อน ส่งพัสดุใช่ไหม
ครับ
<tsk> ลูกน้องมา9 โมง <chuckles> 9 โมงครับ
9 โมงอะ
<chuckles> ไอ้นี้ drop off ฝากไว้ได้ใช่ไหมแต่ไอ้ตัวนั้นเราต้องใช้ไอ้บัตรประชาชน เดี๋ยวสัก9 โมงค่อยมาเนาะ <laughs> พอดีกำลังทำคลิปอยู่ <chuckles> ครับ ลูกค้ามา พอดีพนักงานเข้า9 โมง9 โมงครับ แล้วก็ ส่วน จริงๆก็มีน้องน้องพนักงานเขาดูแลช่วงเกี่ยวกับรับส่งพัสดุอะนะเขาก็เข้า งานอยู่8 โมงนั่นแหละแต่วันนี้เขาลาครับวันนี้เขาลา น้องเขาลาไป ครับ นี่